ลีโอ โกลบอล โลจิสติกทุ่มงบ 75 ล้านบาท เปิดตัว ลีโอ Self Storage สาขาพระราม 4 ตั้งเป้าปี 68 ขยาย 2 สาขา เดินหน้าในการขยายธุรกิจกันค่ะ โดยล่าสุดบริษัท ลีโอ โกลบอล โลจิสติกจำกัดมหาชน ได้เปิดตัว ลีโอ Self Storage สาขาพระราม 4 นำโดยคุณเกียรติวิสิทธิสุนทรวงศ์ประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัท ลีโอ โกลบอล โลจิสติกจำกัดมหาชน ร่วมพูดคุยค่ะสำหรับสาขาที่พระราม 4 ได้ทุ่มงบลงทุนกว่า 75 ล้านบาท บนพื้นที่ 3,000 ตารางเมตร ด้วยการให้บริการด้วยเทคนิคที่ทันสมัย มีความปลอดภัย ควบคุมการเข้าออกพื้นที่ด้วยตนเองผ่าน mobile application แจ้งเตือนเมื่อมีการเปิดปิดห้องเก็บของค่ะ ทำธุรกรรมได้ด้วยตัวเองตลอด 24 ชั่วโมง นอกจากนี้ยังมี Wine Leo Storage เจาะกลุ่ม Wine Lover ค่ะ ที่มีห้องเก็บที่ได้มาตรฐานออกแบบมาให้เหมาะสมที่สุดกับลูกค้าที่ชอบสะสมไวน์โดยภาพรวมที่ผ่านมาจากความสำเร็จในสาขาแรกที่พระราม 3 และไชน่าทาวน์จึงเปิดสาขาพระราม 4 โดยวางเป้าหมายมีผู้ใช้บริการกว่า 60% ในปี 2568 และขยายเพิ่มอีก 2 สาขาค่ะ เราไปฟังผู้บริหารของ ลีโอ โกลบอล โลจิสติก พูดถึงการเปิดสาขาใหม่ในครั้งนี้กันเลยค่ะ
ครับก็เป็นความภาคภูมิใจของเรานะครับว่า ผมเชื่อว่า ผมบอกเพื่อนๆหลายๆคนว่า Leo Self Storage สาขาพระราม 4 เนี่ยผมเชื่อว่าเป็น Self Storage ที่สวยที่สุดในประเทศไทยนะตอนนี้ตอนนั้นครั้งที่แล้วเราที่ไชน่าทาวน์เราก็คิดว่าสวยแล้ว แต่ที่เนี่ยเราคิดว่าสวยยิ่งกว่านะครับแล้วก็เนื่องจากคอนเซปต์เนี่ยเราจะมีWine Storage นะครับเราก็เลยทำชั้น2เนี่ยให้เป็นฟังก์ชัน floor นะครับซึ่งทางให้สามารถให้ทางคนที่เก็บสะสมไวน์ใช้เป็นสถานที่ในการเชิญเพื่อนฝูงมาสังสรรค์กันนะครับหรือว่าพวกผู้นำเข้าไวน์ที่อยากจะใช้สถานที่เราจัด wine tasting เราก็จัด function room อะไรต่างๆ เพื่อให้เขาสามารถจัดเป็นฟังก์ชันได้นะครับส่วน basic function ของ Self Storage เองเนี่ยเราก็วันแรกที่มาผมก็ต้องบอกแม้กระทั่งตัวเราเองก็ตกใจนะ เพราะส่วนใหญ่ที่อื่นเราจะเป็นหลาย ๆ ชั้นนะครับแต่ที่เนี่ยมันเป็นชั้นเดียวใหญ่มากนะครับเรายังบอกทีมงานเลยบอกว่า ท้าทายมากนะเพราะว่ามันเป็นสาขาที่ใหญ่ที่สุดของเรา 1,600 ตารางเมตร ทีมงานก็ต้องทำงานกันอย่างหนักเพื่อทำให้พื้นที่เต็มให้เร็วที่สุดนะครับที่นี่ประมาณ 75 ล้านนะครับ ครับผมก็เราเป็นตึกเก่าเรา renovate ใหม่หมดแล้ว แล้วก็ต้องเรียนว่ามีงบบานปลายนิดนึงเนื่องจากเป็นตึกเก่าพอเรามาปรับปรุงเพิ่มเติมอะไรก็ต้องเพิ่มงบพอสมควรนะครับ collab กับทางสปานะครับ Let's Relax ว่าถ้าเกิดใครมาเซ็นสัญญาใช้บริการเรา เราก็ให้ gift voucher ให้เขาไปรับบริการนวดแผนไทยกับทาง Let's Relax ได้นะครับนอกเหนือจากนั้นก็เรามีการโปรโมทผ่านสื่อหลากหลายรูปแบบนะครับ ทั้งเป็นตุ๊กตุ๊ก ad เป็นรถสองแถวนะครับ หรือว่ามี Signage อยู่ตามถนนต่างๆของทั่วทั้งสุขุมวิทแล้วก็พระราม4ให้ลูกค้า awareness ให้มากที่สุดก็ดีนะครับอย่างพระราม3ตอนนี้ 90 กว่าเปอร์เซ็นต์ตลอดนะครับสาขาไชน่าทาวน์ก็อยู่ที่ 60% ก็เป็นไปตามเป้าหมายของเรานะครับสาขานี้เปิดมาเดือนกว่าๆก็ได้ 10% ถือว่าเกินเป้าหมายละนะครับก็พยายามผลักดันให้มันเติบโตมากขึ้นก็เราก็อยากให้ลูกค้ามาแล้วรู้สึก feel ว่าเขาไม่ได้มาห้องเก็บของอ่ะมาแล้วรู้สึกว่าเป็นไลฟ์สไตล์ของเขานะแต่ก็จะไม่ร้อนเพราะเราพยายามทำให้ระบบ ventilation ของเราเนี่ยดีนะครับแล้วจริงๆตรงนี้ต้องเรียนว่าในอดีตที่ผ่านมาธุรกิจ Self Storage เนี่ย ที่เราไปประชุมกับที่เมื่อกี้คุณปุ๊กอธิบายไปว่าเราเป็นสมาชิกของสมาคม Self Storage เอเชียนะครับ ก็จะมีบริษัทที่เขาทำแอปทำเรื่องซอฟต์แวร์ที่ ทุกๆธุรกิจที่อยู่ใน Self Storage ทั่วโลกเนี่ยส่วนใหญ่แล้วเขาก็จะใช้ซอฟต์แวร์ของบริษัทเหล่านั้นนะครับถ้ายังไม่ใหญ่พอแต่ถ้าเกิดใหญ่แบบมีเป็น10สาขาขึ้นไปส่วนใหญ่ก็จะพัฒนา ซอฟต์แวร์ของเขาเองเราเองทีมงานเราเขาก็มีวิสัยทัศน์ว่าในอนาคตน่ะเราก็ต้องมีมากกว่า10สาขาอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเขาก็ นำเสนอเลยว่าแทนที่จะไปพึ่งเทคโนโลยีของ บริษัทต่างประเทศเรามาลงทุนทำเองดีกว่าไหมนะครับก็ผมก็ให้ blessing เข้าไปว่าก็ลองทำดูนะครับก็เป็นที่มาที่ประสบความสำเร็จนะครับว่าสามารถเป็นระบบที่ดูแลหลังบ้านได้ทั้งหมดเงินเราจะใช้แอปต่างหากเป็นแอปที่ผู้ให้บริการเรื่องของการโอนเงินโดยเฉพาะไม่ใช่ของเราเองเพราะฉะนั้นอันนั้น security ไม่ต้อง ขอฝาก Leo Self Storage ของเราไว้กับทุกๆคนนะครับก็สโลแกนของเราก็คือเก็บครบจบทุกไลฟ์สไตล์นะครับแล้วก็เช็ครายละเอียดของเราได้ที่ leoselfstorage.com ครับ